สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำคลิปสอนทำรายงานด้วยกราฟครับ ในระบบ Car Care ของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกอินมาในส่วนของพนักงานนะครับนี่ครับที่เห็นหน้าจอตอนนี้ หรือว่าจะล็อกอินเข้าไปในส่วนของแอดมินนะครับ หรือว่าผู้จัดการนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ หน้าแดชบอร์ดเรายังไม่มี ระบบรายงานเรายังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะแนะนำคลิปสอนทำกราฟครับ ก็คือคลิปนี้ครับ นี่ครับ PHP MySQLi สอนสร้างกราฟทำระบบรายงานด้วย ChartJS แล้วก็มีโค้ดให้ฟรีด้วยนะครับผมจะขึ้นหน้าตากราฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งกราฟตัวนี้ผมก็มีโค้ดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว source code ครับอยู่ที่ลิงก์นี้ครับ นี่ครับอยู่ที่ลิงก์นี้ครับ devbanban.com/ เครื่องหมายคำถาม p p o l a n เท่ากับ 2617 นะครับตามลิงก์นี้เลยนะครับ ซึ่งลิงก์นี้ก็คือ PHP บวก mysqli บวก Bootstrap เวอร์ชัน4 แจกระบบบันทึกรายได้นะครับ รันได้ทั้ง PHP 5 แล้วก็ php 7นี่ครับ มาดูหน้าตาการทำงานครับ มีฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ มีรายงานแยกตามวันนะมีทั้งกราฟแล้วก็ตาราง รายงานแยกตามเดือนครับ มีทั้งกราฟนะครับ แล้วก็แยกเป็นตารางให้ด้วย แล้วก็รายงานตามปี มีทั้งกราฟแล้วก็แยกเป็นตารางให้ด้วยนะครับผม แล้วก็โค้ดทั้งหมดอยู่บน GitHub ตรงนี้ครับ คุณสามารถคลิกเข้าไป แล้วก็นี่ครับ มีให้ทั้งโค้ดทั้ง Database นะครับ ส่วน Database อยู่ไฟล์นี้นะครับ 127_0_0_1.html คลิกเข้าไปดูก็ได้ครับ เราสามารถดูโค้ดบน GitHub ได้เลย นี่ครับผม นะครับ ในการดาวน์โหลดโค้ดครับ ก็นี่ครับ คลิกตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ โค้ดแล้วก็คุณดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ วิธีการติดตั้งก็จะอยู่ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เราไปดูโค้ดกันครับ นี่ครับ อย่างเช่นรายงานรายวัน เราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาดู r_daily.php นะครับ รูปแบบการ query ครับ สิ่งที่เราต้องโฟกัสคืออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็ไปใส่ข้อมูลที่เราต้องการ select จากตารางหรือว่าฐานข้อมูลที่อยู่ในระบบคาร์แคร์ของเรานะครับ sum อะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นในตัว database ของเรานะครับ ให้เรามาโฟกัสที่ตาราง tb order detail นะครับ เราจะ sum คอลัมน์นี้ครับ เห็นไหมครับ d_pre_price_total นะครับผมเพื่อเอาราคารวมออกมา และจากนั้นเราก็ไป group by นะครับ group ตาม date ตามเดือนตามปีนะครับ ซึ่งเราโฟกัสตรงนี้ครับ การกรุ๊ปข้อมูลครับ นี่ครับ อย่างเช่นตัวนี้กรุ๊ปด้วยวัน นะครับกรุ๊ปแยกตามวันนะครับ ซึ่งตัวกราฟมันก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ครับ กราฟจะเยอะหน่อยครับ เป็นกราฟแท่งนะครับผม บันทึกรายวันแล้วก็มีรูปแบบตารางให้นะครับ ซึ่ง source code ตัวนี้ครับก็มีนี่ครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือสีของกราฟนะครับ แล้วก็ รูปแบบของตารางนี่ครับ สามารถเข้ามาดูโค้ดได้เลยนะครับผม แล้วก็พวกแยกตามเดือนนะครับเดี๋ยวเปิดโค้ดอีกทีนึง รายงานแยกตามเดือนก็อยู่ไฟล์นี้ครับ r_monthly.php ครับ คลิกเข้ามาดู นะครับ ส่วนสำคัญที่เราไป query ข้อมูลก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตรงตัวแปร query select amount นะครับ amount ก็คือคอลัมน์หนึ่งเราก็ sum amount ซึ่งของเราไม่ใช่ sum amount ของเราก็จะเป็น sum ตัวนี้ครับ sum คอลัมน์นี้ครับ d_price_total นะครับผม รูปแบบของโค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ date format ครับ เราก็ไปเอาวันเดือนปีที่เราต้องการแยกออกมานะครับ อย่างตัวอย่างเป็น date save ใช่ไหมครับ ของเราก็เป็นคอลัมน์นี้ครับ d_date นะครับผม อ่ะ นี่ครับ แล้วก็การ group by นะครับ ก็ใช้ d_date เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับ m แบบนี้ นะครับ แล้วก็ order by ก็คือการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ แล้วก็แยกตามปีครับแยกตามปีก็ทำคล้ายๆกันเลยครับทำรายวันได้แล้ว รายเดือนได้แล้วรายปียิ่งง่ายเลยครับ r_yearly ครับ เปิดขึ้นมาดู ส่วนสำคัญก็เหมือนเดิมครับ ตัวแปร query ครับ select นะครับ คอลัมน์ที่เราต้องการแสดงแล้วก็ sum นะครับ sum ด้วยคอลัมน์เหมือนเดิมครับ แล้วก็เปลี่ยน format date ครับ นี่ครับเป็น y %y ก็คือให้แสดงข้อมูลตามปี นะครับ แล้วก็ group by เหมือนกัน นะครับทำคล้ายๆกันเลยนะครับอ่ะลองเอาโปรเจกต์ตัวนี้ครับ ตัวระบบบันทึกรายได้นี่ครับ ลองไปรันดูนะครับ แล้วก็ get idea ครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับระบบ Car Care ทีหนึ่ง นะครับอ่ะ source code อยู่ที่ลิงก์นี้ นะครับ แล้วก็คลิปสอนติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปให้ นะครับผมอ่ะก็ลองไปทำดูครับ จะทำให้ตัวระบบ Car Care ของเราครับ มันมีแดชบอร์ดที่สวยงาม มีระบบรายงานที่สวยงาม นะครับ มีระบบรายงานที่สวยงามแล้วก็น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะโอเค จบแล้วครับสำหรับการแนะนำ source code นะครับ อธิบายโค้ดในส่วนของระบบ Car Care ใครสนใจตัวระบบครับ เดี๋ยวผมแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สนใจก็ inbox มาคุยกันที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วย นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ